ผม
อ่า
อ่ะบางสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องแฟนมวยทุกๆท่านครับผมแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆคนครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่า happy อีกหนึ่งวัน
ครับผม
ก็วันนี้นี่ให้เครดิตคู่ชกด้วยหลังเกมเมื่อกี้
ใช่ครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เขาต้องให้เครดิตมากๆครับคู่ต่อสู้เขามาสู้แบบได้ดีครับเอ่อทั้งเก่งแล้วก็อาวุธแบบจัดจ้านมากครับเอ่อมวยที่เอ่อได้ออกมาสนุกกันนี้ก็เป็นให้เครดิตต้องเราต้องให้แบบให้เครดิตคู่ต่อสู้ครับเขาเก่งจริงๆครับ
อืมอืม
ยกแรกสไตล์เดิมเลยบางสันโดนขาแกว่งแล้วก็เมื่อกี้นี่บอกว่ามันมีเจ็บๆนิดหน่อย
ครับ อ่า ใช่ครับมันมันก็รู้รู้สึกเจ็บจี๊ดๆครับแต่ว่าเราก็ทนได้ครับผม
อ๋อ
สองไฟต์ติดโบนัสแตกรอบที่แล้วนี่ถือว่าเป็นก้อนพิเศษเลย
ครับ ใช่ครับผม
วันนั้นฉลองวันเกิดด้วย
ครับผมเอ่อก็ดีใจมากครับที่ได้โบนัสแบบสองก้อนเอ่อสองครั้งติดครับก็ต้องขอบคุณเอ่อบอสชาตรีติดยอดธงแล้วก็ทีมงานเอ่อวันเอ่อวันลุมพินีทุกๆคนครับที่แบบเปิดโอกาสให้ผมได้กลับมาเอ่อชกเอ่อ เวทีแบบระดับโลก แล้วก็ขอบคุณหัวหน้าค่ายผมเอ่อพลตำรวจเอกอัศวินฝันเมืองลูกพี่สอนสมหมายแล้วก็ลูกพี่สุนทรอู่ทองแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ทุกคนแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้อง เอ่อครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ครอบครัวลูกเมียก็เอ่อ เอฟ ซี แล้วก็แฟนมวยทุกคนที่ตามมาเชียร์และให้กำลังใจผมในครั้งนี้ผมก็แบบทำสำเร็จแล้วครับ
อืม
ไฟต์แรกกับไฟต์นี้เนี่ยไฟต์ไหนเจ็บตัวกันในการชกวัน
อืม ผมว่าอ่าได้ได้กันครับไฟต์นี้ก็ถือว่าเหนื่อยครับต้องยอมรับว่าเหนื่อยแล้วก็เจ็บอยู่เหมือนกันครับ
อืม
ก็โอ้โหโดนไปเนี่ยปูดหลายแห่งเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผมทั้งหูทั้งเนี่ยปวดครับผมพอคู่ต่อสู้เขามาดีมากครับ
อ๋อ แล้วครับ
ครับผม
นี่เขาอาวุธเขาหลากหลายเหมือนกันนะ
ใช่ครับอาวุธก็หลากหลายเขาแบบ
อ่ะหนักใจไหมยกหนึ่งยกสองเนี่ยหนักใจไหม
เอ่อ ยกหนึ่งนี่ผมหนักใจมากครับเพราะว่าอ่าโดนเยอะเหมือนกันครับคู่ต่อสู้เขาแบบมาแบบ
อืม
ใส่แบบอาวุธแบบไม่ยั้งเลยครับ
<laughs> แล้วยกสองอ่ะเอาว่าแล้วทีละยก
ยกสองนี่ผมรู้สึกว่าผมเริ่มกลับแบบกลับมาได้แล้วครับเพราะว่าใช่เริ่มปรับตัวเริ่มแบบแบบเอ่อเริ่มทำได้เตะขาแล้ว
ปรับ ปรับตัว เกม
อืม
คู่ต่อสู้เขาก็แบบมีอาการครับผม
อ่าครับ
ครับ ยกสามประสบการณ์เราดีกว่าเยอะเลย
ใช่ครับผม
ต่อยบางต่อยเหมือนไฟต์ก่อนเลย
ครับ
ยกสามพยายามเข้าจับเข่าและตีได้ด้วย
ครับผมก็ต้องแบบมาคำเอ่อเราจับเราจับตีแล้วก็ตีได้กรรมการก็ปล่อยให้ตีครับ
ไม่ ครับผม
ก็ถ้าเราแบบไม่ตีกรรมการก็แยกก็อันนี้ผมก็เข้าใจกับกติกาครับแต่ว่าผมจับแล้วผมก็ตีไปเรื่อยๆครับผม
อืม อืมก็ถือว่าวันนี้นี่ประสบการณ์บนสังเวียนก็ช่วยได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
อืมอนาคตบาง สำหรับวันลุมพินีนี่ได้ต่อยอีกแน่นอนแหละ
ครับผม
มองถึงวันแชมเปี้ยนชิพบ้างไหม
ก็อ่า ในใจผมก็เอ่อมองจุดจุดนั้นครับวันแชมเปี้ยนชิพเอ่อใหญ่ครับผม
ครับ
ก็เอ่อสำหรับผมก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับแล้วแต่ลูกพี่สอสมหมายแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ว่าจะเปิดโอกาสแบบเอ่อให้ผมได้ไปอยู่จุดนั้นไหมแต่ว่าเอ่อ ลูกพี่สอสมัยแกบอกผมว่าแกสนับสนุนเต็มที่ครับ
อืมพูดอะไรถึงคุณจาตรีหน่อย ตอนนี้นี่อยู่ในใจคุณจาตรีอีกหนึ่งคนแล้วนะเรื่องโบนัสนี่ต้องบอกว่าสำหรับบางสันเนี่ย
ครับ
ให้กันง่ายๆเลยตอนนี้เนี่ยเพราะว่ามันจริง
ครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณ บอสชาตรีศิษย์ยอดธงมากๆครับที่เปิดโอกาสให้ผมมาชกในรายการวันลุมพินีและก็รายการใหญ่ระดับโลกในครั้งนี้ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบ ดีใจมากครับต้องบอกขอบขอบคุณคุณชาตรีมากๆครับผมที่เปิดเปิดโอกาสให้แบบ ผมได้มาอยู่ในจุดจุดนี้แล้วก็ มอบโบนัสให้ผมครั้งที่เป็นครั้งที่สองแล้ว เงินเหล่านี้ก็มันแบบดีแล้วก็สำคัญกับผมมากเพราะว่าผมต้องแบบให้แบบพ่อแม่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครอบครัวของผมครับผมจะเอาเงินแบบ ก้อนนี้ ส่งแบบให้ลูกแบบเรียนสูงๆได้มีแบบงานการดีๆทำก็อยากให้ลูกแบบมีอนาคตที่ดีครับ
ๆอืมสุดท้ายฝากแฟนคลับทั่วประเทศเลยครับบัง
ครับผมสวัสดีครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองก็ขอบคุณพี่น้องแฟนหมัดมวยทุกๆท่านขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนขอบคุณพี่น้องแฟนมวยชาวไทยแล้วก็พี่น้องแฟนมวยแบบทั่วโลกครับผมที่แบบส่งกำลังใจเชียร์ผมแล้วก็วันนี้ผมก็แบบทำสำเร็จแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่าน